SCB Challenge กล้าใหม่ใฝ่รู้กับโครงงาน กล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชน
นี่คือทีมมหาวิทยาลัยมหาสารคาม หนึ่งในสามทีมสุดท้ายที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ในการแข่งขันโครงงานกล้าใหม่สร้างสรรค์ชุมชน ซึ่งจัดโดยธนาคารไทยพาณิชย์กับโครงงานบ้านเติมรัก
ทุกวันนี้มันมีผู้สูงอายุและผู้พิการมากขึ้นทุกวัน จากเดิมที่บ้านของเขามันไม่ดีไม่เหมาะกับการใช้งานนะก็มาปรับปรุงมาออกแบบให้เขาโดยใช้วัสดุที่มีในท้องถิ่นและ ราคาถูก เพื่อที่จะให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นไปครับ
ซึ่งน้องๆนั้นก็ได้นำงบประมาณที่ได้ บวกกับความรู้ทางด้านสถาปัตย์ที่ได้ร่ำเรียนมา มาใช้ออกแบบและสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับคุณลุงมนู ที่ป่วยเป็นอัมพาตครึ่งซีก ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้สะดวก
ออกแบบหนึ่งก็คือชักโครกเราก็ได้ทำให้มันลดระดับลงมา อยู่ในระดับที่ต่ำเพื่อที่ลุงแกจะคลานไปแล้วก็ไปนั่งได้อะไรอย่างเงี้ยอันที่สองก็เป็นพวกหน้าต่าง เราจะทำให้มันต่ำกว่าปกติ เพื่อที่จะให้เขาได้มองดูข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้วยการออกแบบที่เข้าใจพฤติกรรมผู้ใช้งาน และเลือกใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ทำให้โครงงานนี้สามารถใช้เป็นต้นแบบในการออกแบบที่อยู่อาศัยสำหรับผู้พิการตามชุมชนต่างๆ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ศึกษาและนำไปต่อยอดต่อไปได้เป็นอย่างดี
จะมาทำบ้านใหม่ให้ ขอบใจมากครับ ดีใจมาก
สักครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกผมที่ว่าเรียนสถาปัตย์มามีสักกี่หลังที่เราจะได้ออกแบบให้ผู้พิการ
นับว่าบ้านเติมรักหลังนี้นอกจากจะช่วยเติมเต็มชีวิตของคุณลุงด้วยบ้านหลังใหม่ที่เกิดจากความรักความตั้งใจอันเต็มเปี่ยมแล้ว บ้านหลังนี้ก็ยังได้เติมความรักในการทำงานเพื่อสร้างสรรค์ชุมชน ลงในใจของเยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างพวกเขาอีกด้วย ดูรายละเอียดของโครงงานเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SCB Challenge ดอท คอม